สวัสดีครับ พบกับผม devtai นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำระบบ จัดการข้อมูลของช่างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาเปิดหน้าระบบของเรานะครับ ล็อกอินนะครับผมที่ได้สอนทำไปนะครับผมล็อกอินเข้ามา ก็จะมาอยู่ในส่วนของหลังบ้านนะครับ เป็น แอดมิน แอล ที อี สาม นะครับ แล้วก็เราจะมาทำจัดการข้อมูลของช่างกันนะครับผม ไปอยู่ที่ไฟล์โค้ดของเรานะครับ หน้างานของเรานะครับผม ก่อนอื่นนะครับ มาอยู่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไฟล์ที่ชื่อว่า index dot php นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ save as file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นคำว่า worker นะครับผม ตรงนี้ save as นะครับผม worker dot php นะครับผม ในส่วนของจัดการช่างนั่นเองนะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ ก็จะได้ไฟล์ที่เป็น worker dot php มานะครับ แล้วก็ไปปรับแต่งในส่วนของเมนู .php นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปไฟล์ที่ชื่อว่าเมนูนะครับ จะเห็นด้านล่างนะครับ จะเป็นคำว่าจัดการข้อมูลช่างนะครับ ที่จะมีบรรทัดที่ สี่สิบเก้า นะครับ แต่ของคนอื่นผมไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ แต่เราสังเกตที่ a href นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนเป็นจากข้างในครับ เป็น worker นะครับผม .php นะครับ แล้วก็ class nav link นะครับ ให้ทุกคนครับ เปลี่ยนข้างในนี้ด้วยนะครับ if menu เท่ากับตรงนี้นะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ของเรานะครับ ที่สร้างเสร็จเมื่อกี้นะครับ worker dot php นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนด้านบนนะครับ บรรทัดที่ สาม นะครับ จะเขียนว่า php เปิดตัวแปรเมนูเท่ากับ index นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็น worker นะครับผม ตรงนี้แล้วก็กด save นะครับ เราไปลอง refresh หน้าระบบนะครับ refresh ดูนะครับ แล้วเราเอาเมาส์ไปชี้ที่จัดการข้อมูลช่างนะครับ อ่า จะได้มาแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ อ่า ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำหน้าแสดงอะไรนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนทำหน้าแสดงข้อมูลด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้อัปโหลดไฟล์โค้ดไว้ที่เว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับจะเห็นเมนูที่เป็น อ่า เห็นโค้ดที่เป็นบอกว่า act เท่ากับ isset get act แล้วก็ get act เข้ามานะครับ ตรงนี้ else include ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ เขียนโค้ดที่เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า worker underscore list นะครับผม list นะครับ dot php นะครับ เพราะว่าเราจะมาทำการแสดงข้อมูลที่มาจากตาราง user นั่นเองนะครับผม ตาราง login นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตาราง login นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราไปดูหน้าโค้ดของเรานะครับ ตัวอย่างนะครับผมไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ devtai dot com นะครับ ก็จะเห็นคำว่าคอร์สเรียนสอนทำระบบแจ้งซ่อมนะครับ โค้ดประกอบการเรียนนะครับผม ตรงนี้จะมีโค้ดประกอบการเรียนไว้ให้นะครับผม แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จะได้ลิงก์ ยู อาร์ แอล devtai dot com slash เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ หนึ่งสองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับผม ตรงนี้จะเห็นอ่า workshop นี้ไว้สำหรับเป็นการวางโค้ดให้นะครับ ตรงนี้เห็นไฟล์ที่ชื่อว่าไฟล์หน้าแสดงข้อมูลนะครับ ให้ทุกคนนะครับก๊อปไฟล์ในนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ Ctrl C นะครับผม อ่าก๊อปมานะครับ แล้วก็มา new ไฟล์ใหม่นะครับ เอามาวางก่อน แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ save as เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า worker นะครับผม underscore list นะครับผม dot php นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด save นะครับผม อ่า จะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ไปลอง refresh run ระบบดูนะครับผม อ่า พอได้มาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเอาไปเช็คก่อนนะครับ ว่าในหน้าส่วนของ เอส คิว แอล ของเรานะครับ มันขึ้นหรือเปล่านะครับผม select star from tbl login where ด้วย อ่า order by อย่างเงี้ยครับ เราไปลองเช็คก่อนนะครับว่ามันขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวให้ทุกคนลบ where ออกก่อนนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสอนต่อทีละ step นะครับ ให้ลบ where ออกก่อน แล้วก็ไป refresh ใหม่นะครับผม อ่าก๊อปให้ทุกคนนะครับก๊อปตั้งแต่บรรทัดนี้ครับ มา มา test ดูนะครับผม ไปที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ localhost นะครับ แล้วก็ อ่า จะเห็นคำว่า repair underscore db นะครับผม ตรงนี้ ให้ไปที่เมนูด้านบนนะครับ เป็นคำว่า เอส คิว แอล นะครับ เรามาลองวางดูนะครับผม แล้วก็กด go นะครับ อ่า จะเห็นข้อมูลมา สาม ข้อมูลที่เราได้จำลองไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ มี user level เป็น admin เป็น worker แล้วก็ employee นะครับผม ไปที่หน้าโค้ดของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมอ่ะจะปิดบรรทัดที่ หก กับบรรทัดที่ เจ็ด นะครับ ที่ที่บอกว่า echo query worker นะครับ แล้วก็ exit ปิดไว้นะครับ เรามาลอง refresh หน้าระบบนะครับผม อ่า ข้อมูลก็จะมาแบบนี้นะครับ มี หนึ่ง ข้อมูลระดับ admin admin แล้วก็สถานะเป็น employee นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองมาลองเช็คนะครับ ว่าทำไมข้อมูลมันมาแค่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ลบตัวแปร i เท่ากับ หนึ่ง ออกก่อนนะครับ ตรงนี้ที่อยู่ด้านหลัง row นะครับผมให้ลบออกมานะครับผมลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ echo i เท่ากับบวกบวกตรงนี้นะครับ ให้ copy อ่า username มา มาเป็นข้างในเป็น row เท่ากับ underscore user underscore id นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด save ไปนะครับ เดี๋ยวไปลอง refresh ข้อมูลดูนะครับ ว่าข้อมูลจะมาหรือเปล่า อ่า โอเคนะครับ คือจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้อมูลก็จะมาครบ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม เพราะว่าเราเรียงลำดับด้วย เอ เอส ซี นะครับผม ถ้าเราเปลี่ยนจากน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อยก็จะเป็น ดี อี เอส ซี นะครับผม ตรงนี้เราก็กด save นะครับ แล้วก็ไปลอง run refresh ระบบดูนะครับผม อ่า ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าเราต้องไปแก้ในอ่า ตัวที่เป็นปลั๊กอินที่เป็นสคริปต์ของ admin แอล ที อี นะครับ เป็น data table นะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ในส่วนนี้เราจะมาโฟกัสตรงหน้า statement ก่อนนะครับ เพราะว่าในการจัดการข้อมูลช่างนะครับ เพราะว่าเราจะ where แค่ข้อมูลที่เป็นช่างมานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิด อ่า เปิด echo กับ exit มาอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไป refresh ข้อมูลนะครับผม อ่า ผมจะ where ด้วยนะครับ where ด้วยสถานะนะครับผม โอเคนะครับ where ด้วย user level นะครับผม user level นะครับ เท่ากับ เท่ากับ อ่า เป็น double quote ไว้นะครับ เท่ากับ worker นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็กด save นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง refresh หน้าระบบดูนะครับ แล้วก็นำ statement ตรงนี้นะครับ ไป test ใน เอส คิว แอล ของเรานะครับ อ่า ผมจะเอามาวางใน เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็กด go ไปนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่เป็น user อ่า level worker เพียงแค่ช่างนะครับ เพราะเราจะแสดงข้อมูลแค่ช่าง เพราะมันเป็นจัดการข้อมูลช่างนั่นเองนะครับผม โอเคครับ พอได้แบบนี้นะครับ เราก็ปิด อ่า echo query ไปนะครับผม แล้วก็ไป refresh หน้าระบบ ก็จะได้มาเพียงแค่ ไอ ดี ที่เป็นสถานะ worker นั่นเองนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนการแสดงข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะมาสอนการเพิ่มข้อมูลนะครับผม เป็นการทำฟอร์มเพิ่มข้อมูลนะครับผม ก็ฝากติดตามช่อง devtai เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ